ร้อยเหลี่ยมรักตอนที่สิบเจ็ด เธอนี่ทำอะไรได้หลายอย่างที่คนอื่นคาดไม่ถึงเลยนะเอื้อ เห็นทีเธอคงจะไม่ใช่ยายอ่อนแอขี้โรคอย่างที่เคยพร่ำบอกใครๆเสียแล้วกระมัง เพราะพี่ เอื้อถึงได้เป็นแบบนี้ไง อย่ามาโทษคนอื่นนะเอื้อดาว ทุกอย่างเป็นเพราะเธอทำตัวเอง เธอเป็นคนขี้อิจฉามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายหนุ่มเสียงห้วนสีหน้าบูดบึ้ง ก็เป็นตั้งแต่เอื้อได้เจอพี่นั่นแหละ รู้ไหมว่าตั้งแต่เอื้อได้เจอพี่ เอื้อก็หลงรักพี่จนยากที่จะถอนตัว แล้วอยู่ๆพี่ก็หายไป พอกลับมาพี่ก็รักกับพี่อิน เขามีทุกอย่างเหนือกว่าเอื้อ แล้วเอื้อขอแค่พี่รุธจะเป็นอะไรไป ในเมื่อพี่อินก็มีผู้ชายมากมายล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ แต่พี่ไม่ได้รักเธอนะเอื้อ ถ้าไม่มีพี่อิน พี่จะรักเอื้อไหม พี่ตอบไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นไปไม่ได้ อินชมพูก็อยู่ที่นี่แล้ว และตอนนี้พี่ก็รักเขาไปแล้วด้วย ชายหนุ่มบอกพร้อมกับหันหลังเดินกลับออกไปขึ้นรถอย่างหัวเสีย แล้วเอื้อจะทำให้มันเป็นไปได้พี่คอยดู เอื้อดาวบอกตามหลังเสียงเฮี้ยม ก่อนจะวางแผนร้ายในใจโดยไม่เคยคิดว่าอินชมพูคือพี่สาว เสียงเคาะประตูห้องเบาๆสองสามทีในเวลาเกือบหกทุ่ม ทำให้อินชมพูงัวเงียลุกขึ้นไปเปิดประตูและต้องแปลกใจกับแขกยามวิกาล มีอะไรด่วนหรือเปล่าคะคุณพ่อคุณแม่ ทุกทีเวลานี้ก็เห็นนอนแล้ว หญิงสาวเลิกคิ้ว ท่านนายพลเดินไปนั่งบนเตียง ตามด้วยคุณหญิง ทั้งสองมองหน้าอินชมพูอย่างจับสังเกต ไม่เป็นอะไรแน่นะยายอิน คุณหญิงดึงแขนบุตรสาวให้มานั่งใกล้ พร้อมกับเชยคาง ให้เงยขึ้นมาสบตาและส่ายหน้า นึกแล้วเชียว ตาบวมออกขนาดนี้ คุณแม่พูดเรื่องอะไรคะ ไม่ต้องมาปิดแม่หรอกอิน อิงออนเขาบอกพ่อกับแม่ไปหมดแล้ว เฮ้ย แม่รู้ว่าอินลำบากใจและเจ็บปวดแค่ไหน ยายเอื้อนี่ก็เหลือเกินจริงเชียว มาขออะไรแบบนี้ได้ยังไง นี่เราก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว ทั้งค่ายาค่าหมอแล้วไหนจะกายภาพบำบัด ที่ต้องจ้างมาเป็นพิเศษแต่ละเดือนหมดเป็นแสนๆ แล้วยังจะให้อินชดใช้อะไรแบบนี้อีกเกินไปจริงๆ อย่าโทษเอื้อเลยค่ะแม่ เขามีปมด้อยมาตลอดว่าอินมีทุกอย่างเหนือเขา พ่อผิดเองแหละที่ปล่อยเขาไว้ในสถานที่แบบนั้นมาตั้งสองปี เพราะมัวแต่ยุ่งยุ่งและตอนแรกก็คิดว่าเขาคงตายไปแล้ว แต่เราก็ให้ความรักแล้วก็เลี้ยงดูเอื้อดาวเท่าๆกับยายอินนะคะ ดิฉันบอกตรงๆว่าคิดว่าเอื้อดาวเป็นลูกอีกคนด้วยซ้ำ พูดยากกับความรู้สึกคนนะคุณ มันซับซ้อนเกินกว่าเราจะเข้าใจยายเอื้อแกชอบอยู่ในโลกส่วนตัวคนเดียวมากเกินไป จนน่ากลัว เพราะเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วอินล่ะ จะทำยังไง ถ้าสรุตเขาหันมารักยายเอื้อจริงๆ คุณหญิงจันฉายถามพลางลูบศีรษะลูกสาวเบาๆ คงต้องดีใจกับน้องละค่ะแม่ เอื้อดาวจะได้มีความสุขสักที หญิงสาวบอกขึ้นจากใจจริงที่ไม่คิดเสแสร้งใดๆ อินเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากนะลูก พ่อดีใจที่ลูกคิดแบบนั้น ท่านนายพลหันมายิ้มให้กับลูกสาว อินชมพูยิ้มกว้าง พร้อมกับซบศีรษะกับท่อนแขนของผู้เป็นพ่อ ก็อินเป็นลูกทหารนี่คะ เป็นลูกทหารก็ต้องอดทน เอาเข้าไปเถอะสองพ่อลูกน้ำตาจะตกในกันอยู่แล้ว ไปเรียนเมืองนอกดีไหมลูก สักสองสามปีจะได้ลืมลืมเรื่องพวกนี้ซะ คืนต้องทนเห็นภาพตามตาแบบนี้ทุกวัน ยายอินของเราคงแทบบ้า คุณหญิงบอกขึ้นอย่างตัดสินใจ อินชมพูถึงกับอึ้งกับความคิดนั้น แล้วคุณแม่จะไม่คิดถึงอินเหรอ คิดถึงสิจ๊ะ ลูกทั้งคน แม่จะบินไปหาลูกบ่อยๆ ไปไหมล่ะลูก อีกหน่อยก็จะมีผู้ชายดีๆเข้ามาลูกก็คงจะลืมสรุตไปเอง ลูกของแม่ทั้งสวยทั้งน่ารัก จะต้องมีผู้ชายดีๆเข้ามาบ้างล่ะ อย่างนันทนิตนี่ก็เข้าท่าดีนะคุณ คุณหญิงหันมาทางท่านนายพลด้วยสีหน้าจริงจัง จนอินชมพูต้องเผลอหัวเราะออกมา อินไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นกับพี่นิดเลยค่ะ เห็นกันมาตั้งแต่เด็กเล่นซนด้วยกันมาสามคน รวมยายนุชด้วย จะให้มาคิดเป็นอย่างอื่นอินทำไม่ได้หรอกค่ะ เสียดาย แล้วอีกคนหนึ่งล่ะ เพื่อนของสรุตน่ะ คุณหญิงยังไม่ละความพยายามที่จะจับคู่ให้กับลูกสาว คุณวิทย์น่ะล่ะคะ เจ้าชู้จะตาย เมื่อก่อนเขากับอินไม่ถูกกันเลย คอยหาเรื่องอินมาตลอด เราเคยประมือกันด้วยนะคะ เพราะเรื่องนี้แหละทำให้ใครๆรู้ว่าอินเป็นผู้หญิง อินชมพูบอกอย่างขำๆ เมื่อนึกถึงวันเก่าๆ ตอนที่เธออยู่บ้านของสรุตในฐานะเจ้าอินคนรับใช้ เอ๊ะ ไปทำอีท่าไหนเข้า แค่ประมือกันถึงรู้ว่าอินเป็นผู้หญิง เขาคงไม่ได้ลวนลามอินหรอกนะ ไม่อย่างนั้นพ่อเราเอาตายแน่เชียว ไม่ใช่หรอกค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอิด พอดีข้อศอกเขามาโดนหน้าอกอินเข้าพอดี พวกเขาก็เลยสงสัยนะคะ หญิงสาวบอกเขินๆ จงใจจะไม่บอกว่าพวกเขาต้องการพิสูจน์ถึงขนาดพาเธอไปอาบอบนวด จนเกือบจะเสร็จแม่สาวน้อยเชอรี่เข้าเสียแล้ว อย่างนั้นหรอกเหรอ แล้วตกลงว่ายังไง อินจะไปเมืองนอกอย่างที่แม่เขาว่าหรือเปล่า อินขอคิดดูก่อนนะคะคุณพ่อ จริงๆ ก็เสียดายที่เมืองไทยอุตส่าห์สอบได้แล้ว อีกอย่างอินก็ไม่อยากจะหนีใครด้วยค่ะพ่อ แต่พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อินเข้มแข็งพอ อินเป็นคนทำให้เอื้อต้องเป็นแบบนี้ก็ต้องรับผิดชอบ เอาเถอะพ่อกับแม่เคารพการตัดสินใจของลูกถ้ายายเอื้อเขาคิดว่าได้ตัวสรุตแต่ไม่ได้หัวใจแล้วเขาจะมีความสุขก็ตามใจแต่พ่อจะบอกเอาไว้ว่าอย่างสรุตน่ะเขาไม่ใช่คนที่จะถูกบังคับง่ายๆหรอกนะและพ่อก็หวังว่าอินจะไม่ใช้ความรักที่เขามีต่อลูกบังคับเขาให้รักเอื้อดาวเพราะนั่นจะยิ่งทำให้เขาเจ็บขึ้นไปอีก ท่านนายพลเอ่ยเตือนสติขึ้นด้วยความหวังดี หญิงสาวพยักหน้ารับพร้อมกับก้มลงกราบที่ไหล่ ขอบคุณนะคะพ่ออินจะไม่บังคับเขาแต่จะให้เขาเป็นคนตัดสินเองว่าจะรักเอื้อดาวหรือเปล่าเพราะอินคงไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้น อินชมพูบอกขึ้นแล้วภาพที่เขากอดจูบเอื้อดาวก็ผุดขึ้นมาในหัว ก่อนจะเผลอลำพึงออกมาเบาๆเมื่อพ่อกับแม่ของเธอออกไปจากห้องแล้ว เห็นทีว่าอินคงไม่ขอเขาก็คงเต็มใจละค่ะ หญิงสาวยืนมองภาพถ่ายตอนไปทะเลของเขากับเธอด้วยความเศร้าใจที่วันเวลาเหล่านั้นก็คงจะไม่หวนกลับมาอีกแล้ว เอกชัยประคองร่างที่ส่วนเซทำท่าจะล้มของสรุตอย่างทุลักทุเลเนื่องจากชายหนุ่มสูงใหญ่กว่าเขามากนักกลิ่นแอลกอฮอล์คละคลุ้งไปทั่วตัวของเขาจนอรสาต้องยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นปิดจมูกขณะช่วยเอกชัยประคองชายหนุ่มขึ้นไปนอนบนโซฟา เมาอีกแล้วเหรอเนี่ยแกเป็นคนสนิทของคุณสรุตแกรู้ไหมว่าท่านเป็นอะไรถึงได้เมาหัวราน้ำทุกวันมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย อรสาเอ่ยถามด้วยความแปลกใจเพราะเป็นเวลาเกือบอาทิตย์แล้วที่สรุตคลุกอยู่แต่ในห้องทำงานของตัวเองไม่ยอมออกไปไหน ในตอนเช้าพอตกเย็นก็ออกไปดื่มเหล้าเมามายกลับมานอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังกลายเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวใครๆก็เข้าหน้าไม่ติดแม้แต่แม่ตัวเอง ไม่ทราบเลยครับคุณนมแต่จะว่าไปคุณรุตก็ไม่ไปบ้านคุณอินมาตั้งนานแล้วนะครับสงสัยทะเลาะกัน นั่นน่ะสิคงจะเรื่องใหญ่ทีเดียวล่ะถึงได้ทำให้คุณรุตเมาไม่เป็นท่าแบบนี้เห็นจะต้องไปปรึกษาคุณหญิงท่านแกไปเอาน้ำกับผ้าขนหนูมาเช็ดตัวทีฉันจะรีบไปตามคุณหญิง อรสาว่าพร้อมกับเดินจ้ำอ้าวไปยังตึกใหญ่ด้วยความร้อนใจ และเพียงไม่นานก็กลับมาพร้อมคุณหญิงอารีที่มาถึงก็รีบตรงเข้าไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้บุตรชายคนเดียว ตารุธโถลูกทำไมเมาแบบนี้ล่ะบอกแม่มาสิลูกว่ามีเรื่องอะไร คุณหญิงคร่ำครวญขณะบรรจงเช็ดหน้าสรุตที่ยังคงเมาหลับไม่ได้สติ อินชมพูยายเด็กบ้ายายผู้หญิงใจร้ายกล้าทำลายหัวใจของฉันถึงขนาดนี้ใช่เหรอฉันเกลียดเธอ นี่แสดงว่าต้องทะเลาะกับยายอินมาแน่เลยฉันจะต้องโทรหาจันฉายเผื่อจะรู้เรื่องบ้างสองคนนี้ก็เหมือนกันสรุตเป็นแบบนี้ตั้งอาทิตย์แล้วเพิ่งจะมาบอกฉัน คุณหญิงอารีหันมามองเอกชัยกับอรสาอย่างคาดโทษซึ่งทั้งสองได้แต่ยิ้มเจือน ก็ดิฉันเห็นว่าคุณหญิงยุ่งกับงานการกุศลนี่คะแล้วอีกอย่างก็นึกว่าคุณสรุตออกไปดื่มข้างนอกตามประสาผู้ชายแต่เพิ่งจะมีวันนี้แหละที่เห็นเมาจนไม่มีสติแบบนี้ ไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกนะอรสาฉันเป็นแม่มีหรือถ้ารู้ว่าลูกชายตัวเองมีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจถึงเพียงนี้จะไม่ทิ้งงานมาหาเขาแกล่ะเจ้าเอกมีอะไรจะแก้ตัว โทษคุณหญิงขอรับผมมันก็แค่ทาสชั้นผู้น้อยท่านสั่งยังไงก็ทำตามท่านไม่ให้บอกใครจะกล้าบอกแล้วขอรับ เอกชัยเสียงอ่อยคุณหญิงอารีสายหน้าให้กับความไม่ได้เรื่องของทั้งสองก่อนจะกดโทรศัพท์ไปหาคุณหญิงจันฉายเพื่อนรักเพื่อถามข่าวคราว คุณหญิงอารีพอทราบเรื่องทั้งหมดจากคุณหญิงจันฉายแล้วถึงกับตบอกผางไม่อยากจะเชื่อว่าเอื้อดาวที่คุณหญิงเคยเอ็นดูจะเป็นคนเห็นแก่ตัวถึงเพียงนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจัน ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อสงสารก็แต่ยายอินที่จำต้องเสียสละเพื่อน้องเขาเองก็คงรู้สึกผิดที่ทำให้เอื้อดาวต้องพิการถึงได้ยอมเสียสละขนาดนั้น สรุปเองก็ใช่ว่าจะไม่เจ็บนะเมาแอมาทุกวันฉันน่ะกลุ้มใจจะแย่แล้วยายเอื้อนี่ก็เหลือเกินเชียวทำไมถึงได้เห็นแก่ตัวเอาเรื่องความรักมาต่อรองแบบนี้นะ ฉันเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเหมือนกันละอาลีถ้าเธอคิดออกก็ช่วยบอกฉันทีเถอะ คุณหญิงจันฉายบอกขึ้นอย่างจนปัญญา แน่นอนล่ะฉันจะจัดการเรื่องนี้เองฉันไม่มีทางให้ลูกต้องเจ็บด้วยเหตุผลไร้สาระแบบนี้แน่ๆเรื่องอะไรจะต้องมาเสียลูกสะใภ้อย่างยายอินไปเพราะคนอย่างเอื้อดาว แล้วเธอจะทำอะไร มะรืนนี้เป็นวันเกิดตารุธเธอก็พายายอินมาที่นี่ฉันจะให้เขาปรับความเข้าใจกันเอง คุณหญิงอารีบอกขึ้นอย่างมั่นใจกับแผนการของตัวเอง แล้วมันจะได้ผลเหรอ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยล่ะถ้าพวกเขาคุยกันเองไม่เข้าใจฉันจะเข้าไปคุยด้วยซะเลยคุยด้วยกันให้หมดทุกคนนี่แหละแล้วเธอก็อย่าใจอ่อนให้แม่เอื้อดาวอ้อนขอมางานด้วยล่ะ คุณหญิงอารีออกคำสั่งความรู้สึกเอ็นดูเอื้อดาวนั้นแทบจะไม่เหลือ ทางด้านคุณหญิงจันฉายหลังจากโทรศัพท์ หลังจากวางโทรศัพท์แล้วก็รีบขึ้นไปหาอินชมพูตั้งใจจะบอกเรื่องงานวันเกิดของสรุตแต่ก็ฉุกใจคิดมาได้ว่าถ้าขืนบอกไปแบบนั้น อินชมพูคงจะไม่ยอมไปร่วมงานครั้งนี้มีหนำซ้ำอาจจะเจ้ากี้เจ้าการให้เอื้อดาวไปแทน เมื่อคุณหญิงเข้าไปในห้องของอินชมพูพบว่าเจ้าตัวกำลังนั่งเหม่อมองรูปตัวเองกับสรุตด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เห็นอิงออนบอกว่าหนูปวดหัวดีขึ้นหรือยังลูก ดีขึ้นมากแล้วค่ะคุณแม่ ครูอิงออนเอานมกับยาเข้ามาให้อินแล้วค่ะอินว่าจะนอนพักอยู่พอดีเลยคุณแม่มีธุระอะไรกับอินหรือเปล่าคะท่าทางเหมือนมีเรื่อง ไม่มีอะไรหรอกลูกแม่แค่แวะมาดูอ้อนี่วันมะรืนแม่อยากให้ลูกไปงานการกุศลกับแม่ซะหน่อยงานนี้แม่กับคุณป้าอารีตั้งใจกันมากเลยนะลูกอยากให้หนูไปด้วย งานการกุศลเหรอคะ ปกติอินไม่เคยเห็นคุณแม่พาอินไปด้วย หญิงสาวถามอย่างสงสัย ก่อนจะมองผู้เป็นมารดาอย่างจับผิด แหมก็เมื่อก่อนอินของแม่น่ะกะโปโล แก่นกะโหลกกะลาออกอย่างนั้น ขืนพาไปแม่ก็ขายหน้าสิจ๊ะ คุณหญิงหยิบแก้ม คุณหญิงหยิกแก้มบุตรสาวอย่างหมั่นไส้ ก็จริงของคุณแม่นะคะ ตอนนี้ลูกของแม่ทั้งสวยทั้งสง่า แม่จะเอาไปอวดเขาน่ะลูก แล้วงานจัดที่ไหนล่ะคะ หญิงสาวเอ่ยถามขึ้นอย่างสนใจ เพราะเธอเองก็อยากจะออกไปเปิดหูเปิดตาอยู่บ้าง อุดอู้อยู่แต่ที่บ้านมาเป็นอาทิตย์ โดยที่ไม่มีแม้แต่เงาของสรุต และเธอเองก็แอบหวังอยู่ลึกๆว่า อาจจะได้เจอเขาที่งานบ้าง ถึงแม้ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตาม ตกลงไปนะลูก แม่จะได้บอก เอ้ย แม่จะได้เตรียมชุดเอาไว้ให้ ก็ได้ค่ะแม่ หญิงสาวรับคำทำให้คุณหญิงยิ้มอย่างดีใจ ก่อนจะกลับออกไป แต่คล้อยหลังคุณหญิงจันฉายไม่นาน เอื้อดาวก็พารถเข็นของตัวเอง มาหยุดอยู่หน้าห้องอินชมพูด้วยสีหน้าบูดบึ้ง อินชมพูมองหน้าอีกฝ่ายอย่างแปลกใจ เพราะตั้งแต่วันที่เอื้อดาวขอสรุตกับเธอ ทั้งเธอและเอื้อดาวแทบจะไม่ได้พูดคุยกันอีกเลย มีอะไรกับพี่หรือเปล่าเอื้อ พี่พูดอะไรกับพี่รุธบ้าง เขาถึงไม่ยอมมาที่นี่อีกเลย ก็ไหนบอกว่าจะคืนเขาให้เอื้อยังไงล่ะ อย่าบอกนะว่าพี่คิดจะเปลี่ยนใจ เอื้อดาวเสียงห้วน ก่อนจะเลื่อนรถของตัวเอง เข้าไปในห้องอย่างถือวิสาสะ กวาดสายตามองไปรอบๆ แล้วก็สะดุดตากับรูปถ่ายคู่ของสรุตกับอินชมพู พี่ยกเขาให้เอื้อแล้วยังจะเก็บรูปไว้ทำไม ไม่พูดเปล่าแต่เอื้อดาวกระชากกรอบรูปมาถือไว้ และแกะเอารูปภายในมาฉีกทิ้งอย่างไม่มีชิ้นดี ท่ามกลางความตกใจของอินชมพู เอื้อ ทำไมคะ ขนาดตัวพี่รุธพี่ยังยกให้เอื้อได้ แล้วนับประสาอะไรกับอีแค่รูป เอื้อดาวบอกขึ้นอย่างเย้ยหยัน เธอแอบได้ยินคุณหญิงจันฉาย คุยโทรศัพท์กับคุณหญิงอารี และทันได้ยินทั้งสองนัดแนะกัน เรื่องงานวันเกิดของสรุต เธอจะไม่มีวันยอมให้อินชมพูไปงานนั้นเด็ดขาด ตามใจเถอะ อยากทำอะไรก็ทำ พี่ไม่มีอะไรจะพูดกับเอื้อแล้ว อินชมพูว่าพร้อมกับเดินกลับไปนั่งบนเตียงนอนตามเดิม ไม่คิดเลยว่าเด็กสาวอ่อนหวานเรียบร้อยอย่างเอื้อดาว จะเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ เพราะความรักที่มากจนกลายเป็นความลุ่มหลงแท้ๆเลย เขาไม่มาที่นี่เลย เอื้อคิดถึงเขา พี่อินช่วยบอกให้เขามาหาเอื้อบ้างได้ไหมอ่ะ เอื้อดาวบอกขึ้น พร้อมกับเงยใบหน้าเปื้อนน้ำตาขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างขอความเห็นใจ เอื้อ เอื้อเป็นคนบอกพี่เองนะ ว่าให้พี่เลิกกับเขา ตอนนี้พี่กับพี่รุธก็ไม่ได้คุยกันแล้ว เอื้อก็เห็นว่าพี่กับเขา ไม่ได้เจอกันอีกตั้งแต่วันนั้น พี่ไม่มีสิทธิ์จะไปขอร้องให้เขามาหาเอื้อหรอกนะ อินชมพูถอนหายใจยาว ที่เอื้อดาวดูเหมือนจะไม่ยอมเข้าใจอะไรง่ายๆ พี่ก็โทรหาเขาก่อนสิ บอกว่าเอื้อไม่สบายก็ได้ พี่เขาก็เมตตาเอื้อสงสารเอื้อ ยังไงเขาก็ต้องมาถ้ารู้ว่าเอื้อไม่สบาย เธอไม่คิดบ้างเหรอเอื้อ ว่าสิ่งที่เธอขอมันมากเกินไป แค่นี้พี่ยังเสียสละให้เธอไม่พออีกหรือไง อินชมพูบอกขึ้นอย่างเหลืออดที่อีกฝ่ายขอ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของเธอบ้าง แต่พี่อินมีหน้าที่ต้องชดใช้ให้เอื้อ แล้วมันจะไม่มีวันสิ้นสุดบ้างเลยหรือไง อินชมพูเสียงกร้าว พยายามควบคุมอารมณ์อย่างหนักที่จะไม่ระเบิดใส่คนตรงหน้า ไม่ จนกว่าเอื้อจะเดินได้หรือไม่ก็จนกว่าพี่สรุจะรักเอื้อ อีกฝ่ายบอกขึ้นก่อนจะเลื่อนรถเข็นของตัวเองออกไปจากห้อง ทิ้งให้อินชมพูปิดหน้าร่ำไห้ด้วยความรู้สึกอัดอั้น ถึงวันงานที่คุณหญิงจันฉายนัดอินชมพูเอาไว้ และอิงออนก็เข้ามาเคาะประตูห้องของเธอในเวลาบ่าย เพื่อเอาชุดออกงานคืนนี้มาให้ แต่แล้วก็ต้องตกใจกับสภาพของอินชมพูที่ดูอิดโรย ใบหน้าซีดเซียวแทบจะไร้สีเลือด ริมฝีปากแห้งแตก คุณอิน เป็นอะไรคะ อิงออนตรงเข้าประคองอีกฝ่ายที่ดูเหมือนเพิ่งออกมาจากห้องน้ำและผ่านการเข้ามานับไม่ถ้วน อินท้องเสียค่ะ ตั้งแต่เมื่อเช้าแทบจะหมดแรงเดินเลย อินคิดว่าคงไปงานคืนนี้ไม่ได้ หญิงสาวบอกก่อนจะล้มตัวลงนอนบนเตียงด้วยท่าทางเพลียจัด ตายจริง ทำไมท้องเสียขึ้นมาได้ล่ะคะ อาหารที่นี่ก็ทำสะอาดทุกอย่าง ดิฉันเข้าไปดูครัวทำด้วยทุกครั้ง อิงออนขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจที่คนอื่นๆก็กินอาหารอย่างเดียวกัน แต่ไม่มีใครเป็นอะไรช่างน่าแปลกจริงๆ ไม่ทราบค่ะ รู้แต่ว่าตอนนี้ขนาดจะเดินยังแทบไม่ไหวเลย ชอบชุดที่แม่เลือกให้ไหมจ๊ะอิน คุณหญิงจันฉายที่เพิ่งจะเปิดประตูเข้ามา หลังจากที่ช่างทำผมให้ตัวเองเสร็จแล้ว และรีบร้อนเข้ามาดูอินชมพูว่าแต่งตัวไปถึงไหน คุณอินท้องเสียค่ะคุณหญิง ดูสิ หน้าซีดปากแห้งหมดแล้ว ตายจริงลูกแม่ ปากแห้งหมดแล้ว คุณอิงออนฉันฝากไปเอาเกลือแร่มาให้ยายอินทีเถอะ คุณหญิงหันมาสั่งการ อิงออนรับคำ ก่อนจะเดินออกไปเพื่อจะชงน้ำเกลือแร่มาให้ แต่สวนทางกับเอื้อดาวเข้าพอดี คุณครูจะเข้าไปชงเกลือแร่ให้พี่อินเหรอคะ นี่ค่ะ พอดีเอื้อแอบได้ยินก็เลยให้ป้าแก้วพาลงมาข้างล่าง เอื้อชงเสร็จแล้วค่ะ รับไปเถอะ เอื้อเคยได้ยินว่าถ้าท้องเสียมากๆ อาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำจนช็อกได้นะคะ เอื้อดาวบอกขึ้นอย่างหวังดี สีหน้าจริงจังของอีกฝ่ายทำให้อิงออนรีบรับมาถือไว้ และเอาไปให้อินชมพูที่นอนสมอยู่บนที่นอน โดยมีเอื้อดาวมองตามหลังไปด้วยสีหน้าเยาะหยัน คงจะหายหรอกนะ เกลือแร่ผสมยาถ่าย ฉันจะไม่ปล่อยแกให้ได้ปรับความเข้าใจกับพี่รุธเด็ดขาด เอื้อดาวเค้นเสียงล้อไรฟันออกมาอย่างแค้นเคือง และหมายมาดว่าคืนนี้ เธอจะต้องจัดการให้อินชมพูไปอยู่เป็นเพื่อนวิสาขาให้ได้ ทางด้านอิงออนเมื่อได้เกลือแร่จากเอื้อดาวมาแล้วก็รีบนำมาป้อนให้อินชมพู ซึ่งรับมาดื่มรวดเดียวหมดด้วยความกระหาย ดื่มเยอะๆเลยลูก เมื่อก่อนที่อินท้องเสียมากๆ แม่ก็ให้ดื่มอย่างนี้ แต่แม่ว่าไปหาหมอดีกว่าไหมลูก หน้าซีดมากเลย คุณพ่อก็ไปราชการซะด้วย ในบ้านก็มีแต่ผู้หญิงซะด้วยสิ คุณหญิงบอกขึ้นอย่างกังวล แต่คนเป็นลูกสายหน้าดิก ไม่ดีกว่าค่ะ แม่ก็รู้นี่คะว่าอินเกลียดโรงพยาบาลที่สุด ท้องเสียแค่นี้เอง ดื่มเกลือแร่ก็ดีขึ้น คุณแม่รีบไปแต่งตัวเถอะค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน หญิงสาวบอกขึ้นพลางดันหลังมารดาให้ลุก ซึ่งคุณหญิงก็มองอินชมพูด้วยความกลัดกลุ้ม ที่แผนการทุกอย่างที่วางไว้กับคุณหญิงอารี ล้มเหลวเสียแล้ว แม่ไม่ไปดีกว่า อินเป็นแบบนี้แล้วแม่จะปล่อยหนูเอาไว้ได้ยังไง ดูสิ แค่อิงออนหายไปแป๊บเดียวหนูยังวิ่งเข้าห้องน้ำตั้งหลายครั้งแล้ว ไปหาหมอกันนะลูกนะ คุณหญิงมองบุตรสาวอย่างสงสาร พร้อมกับลูบหน้าผากอย่างรักใคร่ เอาเป็นว่าถ้าอินไม่ไหวจริงๆ จะให้ป้าแก้วกับครูอิงออนพาไปหาหมอนะคะ อินชมพูบอกเมื่อเห็นท่าทางร้อนใจของผู้เป็นมารดา คุณหญิงอยากจะบอกอินชมพูซะเหลือเกินว่าที่จัดงานวันนี้ขึ้นก็เพราะอยากจะให้อินชมพูกับสรุตได้เจอและปรับความเข้าใจกัน ถ้าอินชมพูไปไม่ได้แล้วจะมีประโยชน์อะไร แต่ก็จนใจเมื่อคุณหญิงไม่สามารถบอกไปแบบนั้นได้ เพราะได้บอกกับลูกสาวไปแล้วว่าเป็นงานการกุศลที่ตัวเองเป็นแม่งาน ถ้าหากเปลี่ยนใจไม่ไปง่ายๆ อินชมพูจะสงสัยเอาเปล่าๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณหญิง ดิฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเอง ถ้าเห็นท่าไม่ดีจะรีบพาไปหาหมอ คุณหญิงรีบไปเถอะค่ะ อิงออนที่ไม่รู้เรื่องในแผนการครั้งนี้บอกขึ้น คุณหญิงเลยจำใจต้องพยักหน้าและออกไปให้ช่างแต่งหน้าให้ต่อ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ เอื้อดาวจะทำอะไรกับพี่สาวตัวเอง ติดตามชมคลิปหน้าได้เลยนะคะ